สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอไก่นึ่งสมุนไพร รสชาติอร่อยกลมกล่อมหอมเครื่องสมุนไพร วันนี้เราใช้เนื้อไก่ส่วนที่เป็นน่องติดสะโพกครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันหอยและผงปรุงรสครับ เครื่องสมุนไพรก็มีหอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกจินดาแห้ง พริกจินดาแดง ใบกะเพรา นำเครื่องสมุนไพรทุกอย่างมาโขลกรวมกัน โขลกให้ละเอียดพอประมาณครับ ได้ละเอียดประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ นำไปใส่ภาชนะเพื่อผสมเครื่องปรุง เติมน้ำปลา น้ำตาลทรายและผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอย คนให้เข้ากันครับ เติมน้ำเปล่าหรือน้ำล้างครก แค่พอให้มีน้ำเล็กน้อยนะครับ คนจนเข้ากันดีแล้วก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ในภาชนะที่จะใช้นึ่งโรยหน้าด้วยใบมะกรูดฉีก นำไปนึ่งบนน้ำเดือด ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หรือจนกว่าไก่จะสุกนุ่มตามชอบนะครับ พอไก่สุกแล้วเราก็โรยหน้าด้วยใบกะเพราและพริกจินดาแดง นึ่งต่ออีกประมาณ สาม นาที ครบเวลาก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับไก่นึ่งสมุนไพรของเราสีสันสวยงาม เข้มข้นด้วยเครื่องสมุนไพร ส่งกลิ่นหอมน่ารับประทาน รสชาติก็อร่อยกลมกล่อม เนื้อไก่นุ่มๆ ราดน้ำฉ่ำๆ เข้ากันดีมาก ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ